ต่อมาเรามาดูมาครองหน่อยนะมาครองเองก็มีการ push นะ push Ukraine threaten unique นะครับ มีการหลังจากไปประชุมกับคุณเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคุณสีจิ้นผิงมาเนี่ยก็มีการ create framework ขึ้นมานี่นะฮะ create framework for potential Putin talk นะฮะเรามี framework ขึ้นมาก่อน เพื่อจะนำพาให้ปูตินมานั่งคุยกัน เพื่อจะยุติสงครามนะครับ Some worry that China cannot be neutral intermediately นะครับก็มีนักวิเคราะห์หลายคนแล้วกันที่ worry นะเขาค่อนข้างกังวลว่าการทำตัวเป็นคนกลางของจีนเนี่ยมันจะทำได้จริงหรือเปล่านะเพราะว่าจีนเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน stakeholder นะจะบอกว่าเป็น อะไรนะจะบอกว่าเป็นคนกลางคนกลางแบบไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อนเลยมันก็คงไม่ใช่นะฮะมีหลายอย่างที่จีนก็มีผลประโยชน์ร่วมกับเขาไปด้วยนะงั้นพอความชอบธรรมในการจะมาเป็นคนกลางเนี่ยก็มีการตั้งคำถามจากหลายฝ่ายแล้วกันว่าจะทำได้จริงหรือเปล่านะฮะจีนเนี่ยมีการสนับสนุนรัสเซียอย่างชัดเจนนะครับเวลาการบินไปคุยกันที่ มอสโกเนี่ยใช้คำว่าเหล่าเผิงโยเลยนะก็คือเพื่อนเก่าเพื่อนซี้นะแต่ว่าปูตินใช้ว่า dear friends เนี่ยนะก็คือแบบ สนิทมากนะเป็นเพื่อนระดับเลเวลสนิทสนมสุดๆเลยนะฮะแล้วก็จับไม้จับมือกันที่ รัสเซียนะแล้วก็ปูตินเองเนี่ยก็ได้ผลประโยชน์ไปเรื่องของอารมณ์อะไรแล้วก็วัตถุดิบต่างๆเนี่ยจีน support ให้จีนเป็นโรงงานโลกอยู่แล้วนะรัสเซียจะเอาอะไรเนี่ยจีนแทบจะผลิตให้ได้ทุกอย่างนะครับงั้นการจับมือกับจีนประเทศเดียวก็ทำให้ อยู่รอดแล้วนะ อย่างน้อยก็อยู่รอดได้นะครับในสภาวะที่โดนประเทศอื่น sanction แบบนี้นะครับแลกกันนะครับจีนได้อะไรจีนได้ เรื่องของน้ำมันในราคาถูกนะฮะลดแบบ discount premium กันไปเลยนะฮะแล้วก็ยังมีอีกหลายเรื่องนะฮะเรื่องของการ เขาเรียกว่าอะไรรวมตัวกันนะสร้างขั้วอำนาจใหม่สร้างขั้วอำนาจทางด้านการเงินสร้างความชอบธรรมให้การซื้อขายด้วยหยวนเนี่ยมันเติบโตขึ้นนะจีนทำกันอย่างลับๆนะสังเกตว่าเราเริ่มเห็นการซื้อขายหยวนเนี่ยผ่านประเทศพันธมิตรมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะแล้วก็คิดว่าจีนพยายามจะขยายโมเดลนี้ออกไปเรื่อยๆนั่นเองนะในช่วงที่อเมริกากำลังวุ่นวายอยู่นะอันนี้คือสิ่งที่จีนได้นะครับแต่อย่าลืมนะฮะจีนเองก็ยังต้อง เขาเรียกว่าอะไรสานสัมพันธ์กับฝั่ง ยุโรปด้วยนะครับจะไปพูดจาอะไรที่มันรุนแรงมากเกินไปเนี่ยก็ไม่ได้นะครับล่าสุดเนี่ยก็มีการพูดถึงนะบอกว่าก็ไม่เห็นด้วยนะกับ ก็คล้ายๆกับสนับสนุนนะสนับสนุนที่ เขาเรียกว่าอะไรอะรัสเซีย ไม่อย่าไปพูดสนับสนุนเลยพูดมันกลางๆแล้วกันนะ ก็ไม่ได้ว่าอะไรแล้วกันที่รัสเซียจะต้องไปบุกยูเครนนะฮะไม่ก้าวก่ายในเรื่องนั้นนะฮะหลายคนบอกแล้วจะเป็นกลางได้ยังไงก็เขาไปบุกประเทศของคุณนะ คุณยอมรับในจุดนี้ได้ยังไงนะฮะก็ จีนก็น้ำท่วมปากนะในมุมนี้ด้วยนะเพราะคุณไปสนับสนุนรัสเซียส่ง ไม่ได้บอกว่าส่งอาวุธแต่ว่าก็แน่นอนอะอะไหล่เนี่ยมันจะต้องมีส่งไปแน่นอนอะไปอุดหนุนไปช่วยเหลือเพราะว่ารถถังเวลาโดนยิงมามันก็ต้องซ่อมนะ งั้นจีนเองก็ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงไปลงท่านี้นะฮะในขณะที่ตัวเองก็มีประเด็นเรื่องของไต้หวันนะครับจีนเนี่ยพูดเสมอนะเรื่องของการเคารพนะ integrity territory ก็คืออธิปไตย ทางด้านพรมแดนนะก็คือเคารพนะคุณไม่ควรจะต้องใช้อำนาจใช้กำลังทหารบุกรุกประเทศใดประเทศหนึ่งเพียงเพราะว่าคุณมี กำลังทหารที่เหนือกว่าจีนค่อนข้างจะ พูดเรื่องนี้อยู่บ่อยนะก็คือเป้าประสงค์คือไม่ต้องการให้ใครมายุ่งไต้หวันนั่นเองนะฮะ แต่ทีนี้พูดอย่างนี้มากๆก็ไม่ได้นะฮะพูดงี้มากๆก็ไม่ได้ก็จะมีปัญหากับรัสเซียอีกนะก็คือมัน ย้อนแย้งกันไปหมดเลยนะฮะรัสเซียก็ขอมาว่าอย่าพูดเรื่องนี้นะฮะพูดมากก็ไม่ได้อีกน้ำท่วมปากนะเพราะฉะนั้นจีนเองเนี่ยยังเดาอยู่นะว่าจะเป็นคนกลางได้จริงหรือเปล่านะฮะมาครองเองก็พยายามจะ create framework นะฮะ framework บางอย่างเพื่อให้ปูตินแบบ ก้าวลงง่ายๆหน่อยนะตอนนี้มันลงลำบากนะต้องมีจุดให้ลงมา ก็ไม่รู้นะว่าจะทำได้สำเร็จหรือเปล่านะก็มีความพยายามแล้วกันอย่างน้อยนะในการเจรจาสันติภาพนะก็ไม่อยากให้มันจบเป็นสงครามอะไรกันหรอกไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่